สวัสดีครับ มาพบกับห้องเรียนครูติ๊กนะครับ วันนี้ห้องเรียนครูติ๊กก็จะขอแนะนำเครื่องมือที่จะช่วยในการบริหารเวลาในแต่ละวันแบบออนไลน์ทำได้ง่ายๆด้วย Google Calendar นะครับ Google Calendar นั้นก็จัดว่าเป็นเครื่องมือ ที่ช่วยในการบริหารจัดการด้านเวลา และก็การนัดหมายนะครับ ทำให้เราสามารถลงบันทึกงานแต่ละวันของเราได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็สามารถ คอยแจ้งเตือนนะครับ กิจกรรมต่างๆ ที่เราได้ลงบันทึกไว้นั่นเองนะครับ เป็นเครื่องมือที่สุดยอดมากนะครับ ที่ทางด้าน Google เนี่ยเขาได้สรรสร้างไว้เราได้ใช้งานแบบฟรีๆเช่นเดิมนะครับ ซึ่ง Google Calendar เนี่ยนะครับเพื่อนๆคงจะรู้จักกันดีนะครับสำหรับเพื่อนที่ ยังไม่เคยได้ใช้งาน Google Calendar วันนี้นะครับ คลิปนี้ครูติ๊กก็จะพาเพื่อนๆไปแนะนำแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ที่จะใช้งานอย่างเต็มประสิทธิภาพกับ Google Calendar นะครับ ก่อนที่จะไปพบกับเครื่องมือในการบริหารเวลา ฝากสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าชอบก็กดแชร์ กดไลค์ถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กด้วยนะครับ แล้วไปพบกับเครื่องมือบริหารเวลาในแต่ละวันแบบออนไลน์ทำได้ง่ายๆด้วย Google Calendar ครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับกำลังมองหาเครื่องมือที่จะช่วย ในการบันทึกนัดหมายลงบันทึกงาน คลิปนี้ครูติ๊กก็จะขอแนะนำ Google Calendar ซึ่งในคลิปนี้ก็จะเหมาะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้งานในเครื่องมือ Google Calendar นะครับ เราก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันเลยนะครับ เริ่มแรกเราก็ไป ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับกับ Google Chrome นะครับนี่ตรงนี้ไม่ว่าจะใช้ อีเมลขององค์กรหรืออีเมลส่วนตัวก็สามารถเข้าใช้งาน Google Calendar ได้นะครับ หลังจากที่ลงชื่อเข้าใช้งานแล้วนะครับ สังเกตจุด 9 จุดนะครับนี่นะฮะจุด 9 จุดแอปพลิเคชันตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป มองหาคำว่าปฏิทินนี่นะครับ ปฏิทินนี่เห็นไหมครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับ นี่เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะเข้าสู่ปฏิทินของ Google หรือที่เรียกว่า Google Calendar นั่นเองนะครับ มาดูในส่วนประกอบต่างๆของ Google Calendar กันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรนะครับ เริ่มตั้งแต่ด้านซ้ายมือบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไอคอนหรือโลโก้ของ Google Calendar นะครับ ก็จะแสดงวันที่ 21 อยู่ ซึ่งเป็นวันปัจจุบันของวันนี้นะครับ ซึ่งวันที่อัดคลิป นะครับ เดือนเมษายน 2021 นะครับ ต่อมาในส่วนของฟันเฟืองตรงนี้นะครับเป็นการตั้งค่าต่างๆส่วนเครื่องหมาย question mark ตรงนี้นะครับนี่ก็หมายถึงว่าเมื่อเราเกิดข้อคำถามแล้วถามใครไม่ได้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามทีมงาน Google ได้นะครับ ในส่วนของค้นหานะครับเป็นรูปแว่นขยายตรงนี้ก็หมายถึง การค้นหาข้อมูลต่างๆในปฏิทินของเราว่ามีอะไรบ้างซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีอะไรนะครับ ข้างๆกับฟันเฟืองนะครับก็จะเป็นการแสดงผลตอนนี้นะครับแสดงเป็นแบบสัปดาห์นะครับเราสามารถแสดงผลเป็นรายวันก็คลิกที่รายวันเนี่ยนะครับเห็นไหมครับมันก็จะเป็นรายวันแล้ว นะครับ ถ้าเราต้องการเป็นรายสัปดาห์ก็เป็นแบบเมื่อกี้นะครับจากนั้นก็เป็นรายเดือน นี่เป็นรายเดือนจะแสดงผลแบบนี้นะครับ นอกนั้นก็ยังเป็นรายปีนี่นะครับรายปีขึ้นมานะครับ กำหนดการนะครับก็คือจะแสดงเฉพาะส่วนของกำหนดการนะครับในวันนั้นๆนะครับ แล้วก็มากำหนด4วันนะครับก็แสดงผลเฉพาะ4วันก็คือวัน21 22 23 24นะครับ4วันนี่นะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับเราก็กำหนดไว้ตอนแรกก็ไว้ที่รายเดือนก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับมาดูในส่วนของด้านซ้ายมือนะครับด้านซ้ายมือก็จะมี ปฏิทินเล็กๆนะครับให้เราสามารถกด ดูได้ว่าในเดือนที่แล้วนะครับวันนี้เป็นวันอะไรอะไรเงี้ยนะครับเราสามารถเลื่อนดูได้เป็นปฏิทินเล็กๆนะครับคอยเตือนเราเท่านั้นเองนะครับ ถัดลงมานะครับก็จะเป็นการค้นหาผู้คนการค้นหาผู้คนก็คือ ค้นหาผู้คนที่เคยติดต่อกับเรานะครับ หรือเราอาจจะเคยนัดหมายผ่าน Google Calendar นะครับก็สามารถเสิร์ชดูชื่อพวกนี้ได้นะครับ นะอันนี้ก็เป็นการค้นหาผู้คนนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นปฏิทินของฉันนะครับ ในส่วนปฏิทินของฉันนี่ก็คือปฏิทินที่ เรานะครับเคยเข้าไปร่วมหรือแชร์ปฏิทินกันระหว่างเรากับคนอื่นๆนะครับซึ่งนะครับ ในส่วนบนสุดนะครับก็จะเป็นชื่อเราหรือ Account เราที่ระบบนะครับได้เจนขึ้นมาให้นะครับ ในส่วนต่อมาก็จะมีแจ้งเตือนวันเกิดนะครับวิชาต่างๆที่เราเคยไปแชร์หรือไปร่วมกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการอยากจะให้เขาแสดงก็ ไม่ต้องติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับแต่ถ้าต้องการอยากจะให้เขาแสดงนะครับเราก็ติ๊กนี่เครื่องหมายอย่างนี้ขึ้นไปให้อย่างเงี้ยนะครับ สังเกตวิชาโปรแกรมมัลติมีเดียนะครับ นี่ผมติ๊กขึ้นมาเขาก็จะแสดงขึ้นมาแต่ถ้าเราไม่ต้องการนะครับเราก็ปลดออกนะครับหรือปิดตาเขาไว้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของปฏิทินของฉันนะครับ ต่อมานะครับจะเห็นคำว่าช่วยเตือนตรงนี้นะครับช่วยเตือนผมติ๊กเครื่องหมายถูกช่วยเตือน ตัวช่วยเตือนตัวนี้ก็จะไปเชื่อมโยงกับ Google Keep นะครับนี่ตรงนี้ Google Keep ตรงนี้นะครับลองคลิกกันดูเนี่ยนะครับ Google Keep เวลาที่เรามีการบันทึกอะไรลงไปใน Google Keep อะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ปฏิทินแจ้งเตือนนะครับ ก็จะมาแสดงหรือบันทึกโดยให้เราโดยอัตโนมัติเช่นกันนะครับทำให้เรามองเห็นว่าเราได้บันทึกอะไรใน Google Keep นะครับ ก็เป็นส่วนของ Google Keep นะครับ นะจากนั้นก็จะมีคำว่า Task ตรงนี้นะครับ Task ก็คืองานนะครับนี่ตรงนี้ นี่นะครับ Task ตรงนี้งาน ก็คือ จะเชื่อมโยงกับเครื่องมือที่ชื่อว่า Task นะครับ เป็นงานที่เราบันทึกขึ้นนะครับ ในแต่ละวันว่ามีความจำเป็นต้องทำงานอะไรบ้างประมาณนี้นะครับ ส่วนในของ Task เนี่ยนะครับก็จะเป็นการแจ้งเตือนเฉพาะเรานะครับ จะไม่โชว์ให้ ลงไปในปฏิทินนะครับ จะแสดงให้เราเห็นว่าเราทำอะไรบ้างสำหรับวันนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ Task นะครับและก็แจ้งเตือนนะครับ ถัดลงมาก็จะมีปฏิทินแบบอื่นๆนะครับ อย่างเช่น ปฏิทินวันหยุดไทยนะครับ พอติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ก็จะมีวันจักรีวันที่6นะครับ สงกรานต์13 14 15 อะไรเงี้ยนะครับ นอกจากนั้นนะครับ เรายังสามารถเพิ่มปฏิทินอื่นๆได้ที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เราก็คลิกนะครับ สามารถ ติดตามปฏิทินคนอื่น หรือสร้างปฏิทินใหม่นะครับ หรือเรียกดูปฏิทินที่น่าสนใจได้นำเข้ามาได้ต่างๆ อันนี้ก็เป็นส่วนของปฏิทินอื่นๆนะครับ และนี่ก็คือหน้าตาหลักๆนะครับของ Google Calendar นะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการตั้งค่าบ้างนะครับ ปิดนี้ออกไปก่อนนะครับ การตั้งค่าตรงนี้นะครับที่ผมได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็จะมี ตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปก็จะมีคำว่าการตั้งค่านะครับถังขยะนะครับ ความหนาแน่นและสี พิมพ์ แล้วก็ ส่วนดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาให้ดูทีละตัวกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ถังขยะนะครับ ส่วนตั้งค่าเดี๋ยวผมอธิบายทีหลังนะครับ เพราะว่ามันจะมีการตั้งค่าเยอะแยะเลยนะครับ ในส่วนของถังขยะนะครับ คลิกเข้าไป ในส่วนของถังขยะนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ สิ่งที่เราได้ลบนะครับ ลบบันทึกต่างๆนะครับ ข้อความต่างๆที่เราได้บันทึกลงไปเนี่ยลบออกนะครับเขาก็จะมาอยู่ในส่วนของถังขยะตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของความหนาแน่นและสีนะครับ คลิกเข้ามา ความหนาแน่นและสีนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกอยู่ 2 ชุดนะครับ เริ่มแรกก็คือชุดสีก็จะมีชุดสีสมัยใหม่กับชุดสีแบบคลาสสิกนะครับ สมัยใหม่ก็คือ ตัวอักษรก็จะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนพื้นก็จะเป็นสีตามที่เราต้องการตรงนี้นะครับ วันหยุดไทยตรงนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราเป็นแบบคลาสสิกนะครับ ก็คือตัวอักษรจะเป็นสีดำแล้วก็พื้นก็จะเป็นสีเขียวจะมองไม่ค่อยชัดนะครับ เราก็เลยเลือกแบบสมัยใหม่ดีกว่าอย่างนี้นะครับ ต่อจากนั้นนะครับข้างๆกับชุดสีก็จะเป็นความหนาแน่นของข้อมูลนะครับ เราก็สามารถปรับดูได้ก็จะมีปรับตามขนาดหน้าจอหรือจะกระทัดรัด กระทัดรัดก็จะเล็กลงนะครับ ส่วน ปรับตามขนาดหน้าจอก็คือหน้าจอใหญ่ขนาดไหนเขาก็จะขยายเต็มพื้นที่นะครับ เมื่อปรับเสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของความหนาแน่นและสีนะครับ ส่วนการพิมพ์นะครับ คลิกเข้ามาดู ส่วนการพิมพ์ก็คือเขาก็จะแสดงตัวอย่างการพิมพ์ก็คือ เราต้องการอยากจะให้ ตัว Google Calendar เนี่ยนะครับ พิมพ์เอาออกมานั่นเองนะครับ ก็จะมีกำหนดว่าเราจะพิมพ์ช่วงไหนนะครับ ช่วงวันไหนถึงวันไหนนะครับ แล้วก็มุมมองเป็นแบบไหนแบบอัตโนมัติหรือวันหรือสัปดาห์นะครับ แล้วก็จะมีขนาดตัวอักษรนะครับ ก็จะมีขนาดเล็กสุด นะครับ เล็กลงเล็กปกติใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วก็มีการวางแนว นะครับ แนวอัตโนมัติแนวตั้งแนวนอนแล้วแต่เราจะปรับนะครับ สีและขอบสีเส้นอะไรต่างๆนะครับ ถ้าเราสั่งพิมพ์ก็สั่งพิมพ์มาได้เลย กดพิมพ์นะครับ แล้วก็ยกเลิกออกไปก่อนนะครับ ต่อจากนั้นมาในส่วนของ ดาวน์โหลดส่วนเสริมนะครับ การดาวน์โหลดส่วนเสริมก็คือส่วนเสริมที่ช่วยให้ Google Calendar เราทำงานเต็มประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นเราคลิกเข้าไปดูนะครับ โปรแกรมต่างๆเนี่ยนะครับ สมมุติว่าเราจะมีการนัดหมายการประชุมนะครับ ไม่ว่าจะใช้โปรแกรม Zoom นะครับ หรือจะเป็น Microsoft Teams นะครับสมมุตินะครับผมจะติดตั้ง ตัวส่วนเสริมของ Zoom เข้าไปนะครับ ก็คลิกเข้าไปเลยครับ นะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะบอกว่ามีส่วนเสริมของ Google WordPress ส่วนเสริมของ Gmail แล้วก็ส่วนเสริมของปฏิทินนะครับ มี 3 ส่วนตรงนี้ เราก็กดปุ่มติดตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็คลิกติดตั้ง นะครับ แล้วก็จะมี pop-up แจ้งขึ้นมานะครับ เตรียมพร้อมการติดตั้งนะครับ เราก็กดถัดไปได้เลยนะครับ จากนั้นเขาก็จะให้เราเลือกอีเมลที่จะใช้ในการติดต่อกับส่วนเสริมนะครับ เราก็ใช้อีเมลของเรานะครับ จากนั้นก็เลื่อนลงมานะครับ กดอนุญาตตรงนี้นะครับ เนี่ยเพียงเท่านี้แล้วนะครับ การติดตั้ง Zoom for G Suite ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดปุ่มเสร็จสิ้นตรงนี้นะครับนี่แล้วก็ปิดออกไปได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราจะมีการนัดหมายนะครับในวันที่ 23 เราก็คลิกเข้าไป จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยนะครับนะ ปกติจะมีแค่ การประชุมทางวิดีโอทาง Google Meet นะครับ เรา คลิกเข้าไปเนี่ยครับก็จะมีส่วนเสริมของ Zoom Meeting ขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมครับ ส่วนเสริมของ Zoom Meeting ก็ได้เกิดขึ้นณ ปฏิทินของเราแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของการติดตั้งส่วนเสริมนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ติดตั้งก็ปิดออกไปนะครับ ต่อไปนะครับในส่วนสุดท้ายนะครับของการตั้งค่าก็คือการตั้งค่าตรงนี้คลิกเข้าไปเลยนะครับ ในส่วนของการตั้งค่านะครับ ในส่วนแรกก็คือภาษาและ ภูมิภาคนะครับ ก็จะมีภาษาไทยหรือภาษาที่เราต้องการอยากจะใช้นะครับ ผมเลือกภาษาไทย ประเทศก็ของเราเป็นประเทศไทยนะครับ รูปแบบวันที่นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกอยู่ 3 รูปแบบนะครับ ก็เป็นวันเดือนปี เดือนวันปี แล้วก็ปีเดือนวัน แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ถ้าเราง่ายนะครับ ผมก็เลือกวันเดือนปี รูปแบบเวลาก็จะมีให้เราเลือกอยู่2แบบ ก็แบบ AM PM หรือจะเป็นแบบ 13.00 น นะครับ เราก็เลือกแบบ 13.00 น ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของเขตเวลานะครับ ปกติเขาก็จะตั้งไว้เราเป็นโซนอินโดจีนกรุงเทพอยู่แล้วนะครับ ก็คือ GMT บวก 7 อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการอยากจะตั้งเราก็สามารถกดตรงนี้ตั้งค่าได้อีกนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ตั้งอะไรก็ ข้ามไปนะครับ แล้วก็มีติ๊กเครื่องหมายว่า ขอให้อัปเดตเขตเวลาหลักของฉันในตำแหน่งปัจจุบัน อันนี้เขาก็ติ๊กไว้ให้เราแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็ข้ามไปนะครับ ในส่วนของนาฬิกาบอกเวลาโลก นั่นหมายความว่าถ้าเราติ๊กในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็นเพิ่มในส่วนของเวลาโลกเข้าไป เพราะบางครั้งนะครับ เพื่อนๆอาจจะติดต่อสื่อสารกับเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ดังนั้นก็ ถ้าเราต้องการอยากให้บอกนาฬิกาเวลาโลกก็ติ๊กนะครับ ถ้าไม่บอกก็ไม่เป็นไรก็ติ๊กออกไปนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นการตั้งค่ากิจกรรมนะครับ การตั้งค่ากิจกรรมก็คือเราก็จะเริ่มต้นในการตั้งค่าและก็เซตไว้นะครับ ปกติระบบก็จะเซตระบบไว้ที่ 60 นาทีนะครับ ค่าเริ่มต้น เราสามารถปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อย่างเช่นต้องการ 15 นาที ระยะเวลาเริ่มต้นนะครับ ก็สามารถคลิกได้นะครับ หรือจะติ๊กแบบประชุมแบบรวดเร็วนะครับ ประชุมแบบรวดเร็วก็คือการประชุม 30 นาที สิ้นสุดก่อนกำหนดเวลา 5 นาที การประชุมที่นานกว่านี้ นะครับ ก็จะสิ้นสุดก่อน 10 นาที อันนี้ก็เป็นการประชุมแบบรวดเร็วนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีการ สิทธิ์เริ่มต้นของผู้เข้าร่วมนะครับ ก็คือเวลาที่ เราจะเพิ่มกิจกรรมในการประชุมใหม่นะครับ ระบบก็จะให้เราเชิญผู้อื่นได้ หรือสามารถดูรายชื่อผู้เข้าร่วมได้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการอยากจะแก้ไขกิจกรรมนะครับ เราก็สามารถแก้ไขที่ค่าเริ่มต้นได้ ติ๊กตรงนี้นะครับ ก็จะสามารถแก้ไขค่าเริ่มต้น ตอนที่เรานัดหมายได้ นี่ก็ในส่วนของ สิทธิ์ที่เริ่มต้นของผู้เข้าร่วมนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มาในส่วนของ เชิญ โดยอัตโนมัติไหมนะครับปกติเราก็บอกใช่อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็มีการเพิ่มการประชุมวิดีโอ Google Meet นะครับ ไปยังกิจกรรมที่เราสร้างโดยอัตโนมัติก็ติ๊กไว้ก็ได้นะครับ กำหนดค่าในการแจ้งเตือนนะครับ เราก็ กำหนดไว้เป็นค่า default ก็คือการแจ้งเตือน ทางเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็แสดงการแจ้งเตือน1 นาทีก่อนกิจกรรม หรือจะ 2 นาทีแล้วแต่เราจะเลือกนะครับผมเลือก 2 นาทีไว้ เล่นเสียงแบบแจ้งเตือนนะครับ ก็จะมีเสียงดนตรีขึ้นในมือถือหรือสมาร์ทโฟนของเรานะครับ จากนั้นตัวเลือกมุมมองก็จะมีแสดงวันสุดสัปดาห์ไหมถ้าแสดงก็ติ๊กนะครับ กิจกรรมที่ถูกปฏิเสธนะเราก็ติ๊กไว้นะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีนะครับการเริ่มต้นของสัปดาห์อย่างเช่นเขาเริ่มต้นถ้า default เป็นวันอาทิตย์นะครับ เราสามารถจะเริ่มต้นวันเสาร์หรือวันจันทร์ก็ได้นะครับ สมมติผมเริ่มต้นที่วันจันทร์แล้วกันนะครับ แล้วก็ตั้งค่ามุมมอง เราก็ กี่วันนะครับ แล้วแต่ตั้งนะครับ ผมก็ตั้ง 5 วันเพราะทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับ แล้วก็ปฏิทินสำรองไม่มีนะครับ ถ้าจะมีก็มีปฏิทินจีน ปฏิทิน ฮิบบูนะอิสล็อกอะไรก็ว่าไปนะครับ เราไม่มีเราก็ติ๊กไม่มีนะครับ นะ ต่อมาก็มาถึงกิจกรรมจาก Gmail นะครับ Gmail ก็สามารถสร้างกิจกรรมที่จะแสดงในปฏิทินโดยอัตโนมัติได้นะครับ กิจกรรมเหล่านี้นะครับ จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถ ติดตามสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ได้จากอีเมลนั่นเองนะครับ เราก็เชื่อมโยงกับอีเมลของเรานะครับ ก็จะเป็นความเป็นส่วนตัวเฉพาะชั้นนะครับที่แจ้งมาที่ปฏิทินของเรานะครับ ก็ติ๊กไว้นะครับ แป้นพิมพ์คีย์ลัดก็ติ๊กไว้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ ถ้าต้องการอยากจะดูปฏิทินแบบขณะที่ออฟไลน์นะครับ หรือช่วยเตือนถ้าเราต้องการเปิดให้ปฏิทินเนี่ยทำงานในขณะที่เราออฟไลน์อยู่ก็สามารถติ๊กที่ช่องนี้นะครับนี่ นะครับติ๊กที่ช่องนี้ นะครับ เราก็จะสามารถทำงานออฟไลน์ได้นะครับ ต่อมาในส่วนเสริมก็จะเป็นในส่วนของ Zoom ที่เราติดตั้งเข้ามานะครับ เป็นส่วนเสริม Zoom นั่นเองนะครับ ต่อจากนั้นนะครับมาที่ เมนูด้านซ้ายมือนะครับ จะเห็นการตั้งค่าปฏิทินฉันนะครับนี่การตั้งค่าปฏิทินของฉันนะครับ สมมุติว่าผมต้องการอยากจะตั้งปฏิทินของตัวเองนะครับครูติ๊กนั่งลิศนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่เข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็สามารถจะเปลี่ยนชื่อนะครับ ชื่อปฏิทินของเราตรงนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้จากครูติ๊กนั่งลิศก็เปลี่ยนเป็นชื่อที่เราต้องการอยากจะเปลี่ยนนะครับ ส่วนคำอธิบายก็สามารถใส่เข้าไปนะครับ เกี่ยวกับปฏิทินนี้มีลักษณะอย่างไรนะครับ แล้วก็สามารถเพิ่มบุคคล เพิ่ม แจ้งเตือนต่างๆที่เราต้องการได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ในส่วนของการตั้งค่า การรีเซ็ต การลบต่างๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมยังไม่ได้บอกก็คือการนำเข้าและการส่งออกตรงนี้นะครับ การนำเข้าและการส่งออกก็คือการ สมมุติเรามีเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่หนึ่งเครื่องเราเปลี่ยนเครื่องคอมนะครับ ทีนี้เราต้องการอยากจะอัปโหลดในส่วนของปฏิทินของเราเนี่ยนะครับ มาไว้อีกเครื่องหนึ่งก็สามารถนำเข้าได้นะครับ ส่วนการส่งออกก็คือการส่งไป ให้กับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆนะครับ ประมาณนี้หรือคนละ Account นี่ก็สามารถส่งออกได้นะครับ นี่ถ้ากดส่งออกนะครับถ้านำเข้าตรงนี้นะครับ อันนี้ก็ในส่วนของการตั้งค่านะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำ ภาพรวมทั้งหมดของ Google Calendar นะครับ และนั่นก็เป็นการแนะนำเครื่องมือบริหารเวลาในแต่ละวันแบบออนไลน์ทำได้ง่ายๆด้วย Google Calendar นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับครูติ๊กก็ได้แนะนำวิธีการตั้งค่าต่างๆและก็แนะนำว่ามีเครื่องมืออะไรบ้างที่เราจะนำมาใช้ในการจัดการ ปฏิทินของเรานะครับ สำหรับ EP ต่อไปนะครับครูติ๊กก็จะยังจะอยู่ใน Google Calendar นะครับ ต่อไปครูติ๊กก็จะเป็นการแนะนำการนัดหมาย ไม่ว่าจะเป็นนัดหมายรายบุคคล หรือนัดหมายทั้งกลุ่มนะครับ จะมีวิธีการอย่างไรนะครับ โปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับ ในซีรีส์ที่เป็น เครื่องมือที่ใช้ใน Google Calendar นะครับ แล้วคอยพบกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดแชร์กดไลค์นะครับ ถูกใจกดติดตามช่องห้องเรียนครูติ๊กด้วยนะครับ แล้วเราก็มาเป็นเพื่อนกันนะครับ เรียนรู้ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ